ตรวจสอบสิทธิ์โครงการเราชนะได้แล้ววันนี้ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ตั้งแต่ 6 นาฬิกา 6 โมงเช้าเป็นต้นไปครับ สำหรับผู้ที่เคยใช้โครงการคนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกัน วันนี้วันแรกสามารถเริ่มตรวจสอบสิทธิ์ได้แล้วครับ ว่าเราได้รับสิทธิ์จากโครงการเราชนะหรือไม่ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ www.raochana.com เตรียมข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อของเราพร้อมวันเดือนปีเกิดเท่านั้น ก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ง่ายๆครับ ช่องแรกพอเราเข้าไปที่ www.raochana.com ก็จะให้กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักก็ใส่เข้าไปได้เลย จากนั้นก็ใส่ชื่อภาษาไทยและก็นามสกุลครับ ช่องชื่อไม่ต้องใส่นายหรือนางกรอกชื่อได้เลย ช่องถัดไปเป็นนามสกุลก็ใส่นามสกุลของเรา วันเดือนปีเกิดก็ใส่เข้าไปตามปี เดือนและวันเกิดของเรา จากนั้นคลิกปุ่มสีฟ้ากดตรวจสอบสถานะครับ พอคลิกกดตรวจสอบสถานะแล้ว ระบบจะแสดงรายละเอียดการได้รับสิทธิ์ครับ หากเราได้รับสิทธิ์จะขึ้นแบบนี้ครับ ขึ้นว่าท่านได้รับสิทธิ์เราชนะ โดยท่านจะได้รับวงเงินสิทธิ์เราชนะตลอดระยะเวลาโครงการ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังทุกๆวันพฤหัสบดีของแต่ละสัปดาห์ เริ่มใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป สามารถสะสมใช้ได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 โดยในรายละเอียดการรับสิทธิ์จะแสดงตารางวันที่ได้รับเงินเข้า จำนวน 6 ครั้งด้วยกันครับ โดยครั้งที่ 1 เงินเข้าวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 แสดงจำนวนเงินที่ได้รับจำนวน 2,000 บาทเป็นครั้งแรกครับ ครั้งที่ 2 วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 ได้รับเงินจำนวน 1,000 บาทครับ ครั้งที่ 3 วันที่ 4 มีนาคม 2564 ได้รับเงินจำนวน 1,000 บาท ครั้งที่ 4 วันที่ 11 มีนาคม 2564 ได้รับเงินจำนวน 1,000 บาท ครั้งที่ 5 วันที่ 18 มีนาคม 2564 ได้รับเงินจำนวน 1,000 บาท ครั้งที่ 6 วันที่ 25 มีนาคม 2564 ได้รับเงินจำนวน 1,000 บาท รวมทั้งสิ้นตลอดระยะเวลาโครงการได้รับรวม 7,000 บาทสำหรับผู้มีสิทธิ์เราชนะหรือเราเที่ยวด้วยกันครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าสำหรับโครงการมาตรการเยียวยาเราชนะ 7,000 บาท ที่นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ อย่าลืมเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์เว็บไซต์เราชนะว่าเราได้สิทธิ์หรือไม่ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับสิทธิ์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้า สาระน่ารู้อัปเดตที่มีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ